แป๊บหนึ่ง มาแล้ว
เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับพี่ซันแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมา
พี่ซันเข้าไปข้างในก็ได้นะ พี่ขอทางให้พี่ซันหน่อยขอทางให้พี่ซัน
ขอโทษนะคะ
พี่ซันไปเลย
แต่ว่าสิ่งที่จะตอบแทนทุกคนได้ก็คงจะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ เดือนกันยาเอ่อเดือนตุลาก็น่าจะหายไปทั้งเดือนจะคิดถึงกันไหมอะ
คิดถึง
แน่ใจว่าไม่เมา
ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม
แต่ว่าไม่เหมือนเดิม วันนี้ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดอะไร
ฝากเอาไว้ที่รถให้หน่อย
เราก็เต็มที่ที่สุดแล้วเราก็เก็บข้อผิดพลาดทั้งหมด
สุด
กลับมาจากอินโด เพราะคิดว่าถ้ากลับมาจากอินโด ถ้าสมมติว่าสามารถเอามงมาเผื่อทุกคนได้อาจจะมีมหาชนสองก็ได้
อะไรอ่ะ
พยายามให้เห็นมุมกว้างนะคะพี่ซันพี่ซันคะพยายามให้เห็นมุมกว้าง
เหรอ
เลยแม่จ๋า
แต่ว่าอยากให้คนที่เขาไม่ได้มาได้เห็นแบบครอบครัวว่ามันใหญ่
โอ้ครอบครัว
ที่รักเรามาจากจันทบุรี
หลบหลบให้พี่แดดหน่อยครับหลบให้พี่แดดหน่อยหลบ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 ครับหลบครับ
เดี๋ยวเลย
หน่อยครับ
มันไม่เห็น มาเดี๋ยวขึ้นไปดูให้
เจ็บคอกันบ้างไหม ตั้งแต่ยืนดูนี่สังเกตมีแต่คนหน้าตาดีๆนะ จริงๆจริงๆจริงๆ มีใครอยากจะพูดอะไรไหมคะ ก่อนที่พี่ฟ้าจะไปนะคะก็
อ่าโอเค
เดี๋ยวย้ำอีกรอบนึงก็คือ มันก็จะมีคนที่เขามาคนเดียวนะคะยังไงฝากทุกคนแบบช่วยดูแลด้วย ช่วยดูแลกันด้วย ใครที่มาคนเดียวหวังว่าทุกคนจะได้เพื่อนกลับไปในวันนี้ด้วยนะคะ ใช่ไหมด้อมเราอบอุ่นไหมคะ ไหนขอเสียงด้อมหนึ่งหน่อยได้ไหม ด้อมสองล่ะ สามนะคะ ด้อมสี่ล่ะ ด้อมห้าคะ แสดงว่าด้อมห้าเยอะมากๆ ขอเสียงเต้าแดงหน่อยได้ไหมคะ ขอเสียงเต้าซึ้งหน่อยได้ไหมคะ
ถ่ายรูปยัง ถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม
ฉันถ่ายแต่ว่าเดี๋ยวให้มันถ่าย
ได้ได้แป๊บนึงนะ
งั้นเธอเถอะเดี๋ยวฉันถ่ายให้ก็ได้
คนที่เป็นทั้งซึ้งทั้งแดงหน่อยได้ไหม
พี่ฟ้า ขอถ่ายรูปรวมก่อนได้ไหม
ถ่ายเลย
เดี๋ยวพี่ฟ้าขอถ่ายรูปรวมก่อนได้ไหมคะ เอาตรงไหนดี
เอา
ไลฟ์ไลฟ์ก็ได้เดี๋ยวนี้ถ่ายอันนี้ให้แล้วเดี๋ยว AirDrop
ได้ เข้าไปก่อน
ขอเก็บไว้เป็นภาพความทรงจำดีๆนะคะ
ถ้าใกล้มันจะไม่ได้คนอื่น
เออได้ไม่เอาแบบเป็นกลุ่มไง มันจะได้เห็นทุกคน
ภาพไกลก่อน
ได้
ขยับเข้ามาใกล้ๆกันได้นะคะจะได้อยู่ในเฟรมทุกคน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้ยคนเยอะเวอร์ทุกคน
ทุกคนไม่ลุมนะคะไม่ลุมนะคะ อย่าดันนะขยับเข้าไปทีละนิดนะคะ
อยากให้เป็นไปได้อยากให้ทุกคนได้อยู่ในเฟรมด้วยกัน
อ่าข้างหลังมองเห็นหรือเปล่าคะข้างหลัง
ตรงนั้นตรงนั้นตรงกลางมันติดอะไรอ่ะ
อ๋อโอเคให้มองกล้องป้าแดดนะคะ
เออ
มองป้าแดดค่ะมองป้าแดด
มองกล้องค่ะทุกคนในไลฟ์มองกล้องค่ะ เก้าพันคนมองกล้องค่ะ
ขอวิดีโอนะคะ
งงมาก ทุกคนยิ้มค่ะ ขอถ่ายรูปรวมค่ะ ของพี่ฟ้า ทุกคนยิ้มค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง แม่ออย อยากได้ตุ๊กตาบอสบอสยังไม่ได้ถ่าย ได้
ไอเตี้ยเนี่ยมันถามว่ารู้จักคฤหาสน์เบื้องบน
พี่ฟ้า พี่ฟ้า
เดี๋ยวไปนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟ้าเดินลงมานะ
อ้วน ฝากถือกล้องไลน์แป๊บนึงนะ ห้ามให้ใครนะ
อ่า อะไรลูกมาก่อน อ่า ทุกคนขยับมาให้ไอ้ไอ้อิงฟ้าเดินนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ไม่
พี่ฟ้าแป๊บนึงพี่ฟ้าแป๊บนึง มีคนมา
มีคนมา
ใช่กับด้อม
เราถ่ายรูปกับป๊าป๊า
ดู
รักป๊าป๊านะ
ป๊าป๊ามาจบ
รักป๊าป๊านะ
ป๊าป๊ามาจบ
หนึ่งสองสาม
โอเคทำผิดได้อีกร้อยวันทุกคนเพราะว่ารักป๊าป๊าแล้วหลายรอบ
ต้องไปแดดนะคะทุกคนต้องไปแดดนะ
หนึ่งสองสาม
คนรักป๊าป๊าเยอะมาก แล้วป๊าป๊าคือเยอะมาก งง
รักพี่ซัน
ใช่
เดี๋ยวน้อยใจ
แล้วป๊าป๊าเยอะมากไข่ดาวเหมือนกันเลย แล้วป๊าป๊าเยอะมากทุกคน คือทำผิดได้อีกร้อยรอบเพราะป๊าป๊าไม่ว่าแล้ว จบ รักป้าแดดจบ เพราะว่าป้าแดดเป็นยาย น้องพยายามสุดตัวโอเค โอ้โอเค แรงมาก แรงมาก แรงมาก
รอบสุดท้ายอยากให้ทุกคนพูดว่า รักปิงและแดงได้ไหม
พี่ขวัญบอกให้หลบหลบเลย รอหลบอยู่เนี่ย
โอเค มีคนรักฉัน คนฟิลิปปินส์เขารักฉัน จบ
ครอบครัวทุกคนที่อยู่
จบ ปาเข้าไปแล้วจบทำผิดอีกร้อยครั้งปาไม่ว่าจบ เพราะว่าบอกรักร้อยรอบเมื่อกี้ปาได้ยินแล้ว
เดี๋ยวพี่ฟ้าต้องกลับแล้วนะคะ
บ๊ายบายพักผ่อนเยอะๆนะคะ
มึงเนี่ย
เขาพี่ฟังเลย
ใจเย็นๆลูกอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ทุกคน
อย่าเจอจ้า
ก่อนจะปิดไลฟ์
ติดตามพี่ซันแต่ถามพี่ซันชื่ออะไรมึงคิดดูดิ อย่าถามอย่าถามให้แม่เห็นรู้ว่าพี่ซันทำทำเล็บ
พี่พี่ฟ้า อยากให้ตะโกนแฮชแท็ก เพราะเราคือครอบครัวอิงฟ้า
เพราะเราคือครอบครัวอิงฟ้า อ่ะ ก่อนจะร้องเพลง
เขาจะร้องเพลงให้กูถ่ายอะไร
เพราะเราคือครอบครัว
อ่ะล่าสุดเพื่อนกูเกาะพี่ซันเป็นที่อะไรก่อน
หนึ่งสองสาม
เพราะเราคือครอบครัวค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนคือครอบครัว ใช่ ขอขอบคุณกันแล้วค่ะเอาร้องพร้อมกันค่ะคนในไลฟ์ร้องพร้อมกัน อย่างเงียบค่ะอย่างเงียบ โต๊ะสองร้องเลยจบ
ฮัลโหล
จบจบจบจำไม่เราหรือทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์ เราต้องจากกันไปแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ กลับบ้านกันดีๆนะคะ ไว้เจอกันนะ จบปิดไลฟ์